โอ้โหนี่นะอะไรครับเนี่ย
ยังจะถามอีกกูกำลังเก่ง
นะดูหน้าดิครับ
เก่งกูกำลังมึงยังจะมาถามอีกกูกำลังเก่ง
นะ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 ชื่ออะไรครับ
อ่ะ
นะชื่ออะไรครับ
แล้วกบตกปลาครับ
ชื่ออะไรครับ
กบตกปลาครับ โอ้โห
อ๋อ เออต้องเห็นหน้านะชัด
กดมากมันไม่ขึ้น เคยไม่ได้กดได้ยังมุดใต้ยาก
โอ้ยมาโดนตอนเย็นนะครับสี่โมงนะครับ อันนี้ครับโอที
ตัวไม่ตัวอ้วนกว้างแน่นอนกูว่าใช่เพราะว่า
กัดแน่น ๆ เลยฮะ
ตัวมันขึ้นแบบสั้นๆอะนอนต่อแล้วครับ มานี้เลยครับ เดี๋ยวเลยอ๋อ ยังถึงปะ
อืม
อืม
โอ้ย ไอ้ที่สองตัวเพื่อนให้ไปผมขอคืนนะครับ มึงได้ตัวใหญ่แล้ว โอ้ยนี่นี่
คุณเหยียบทำไมครับ มีเรื่องกับกูครับไปไม่ได้หรอกต้องรอยเนมพูด
เนี่ย โอ้ยยังไม่เห็นตัวนะครับ ค่อยๆเล่นนะฮะ โอ้โห นี่
จะหลุดแล้วจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วจะหลุด
แอนเดอะแก๊งเลย
เบ็ดตัวเดียวเหลือตัวเบ็ดเหลือเหลือ
เอาโล่งๆอ่ะแต่เปียกก็จับลงได้ ตัวไม่อ้วนด้วย บึกมาเลยเห็นไหมใจเย็นนะจะโดดนะ ไม่ต้องรีบ
โอ้ ย
เย้โอเคเป็นไงกูบอกแล้วว่ามันอ้วนบึกเลยอ่ะ
โดดได้ได้ดีครับ เปิดหน้าหน่อยครับ
เอาถ่ายคันเบ็ดเอาปลาวางครับ
โอ้โหครับ นี่ฮะ
นะครับ โอ้โห
โอ้โหครับไล่ตัวแล้ว
โอ้ยพี่ครับ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ยอดครับสุดยอด
แน่นอนครับเอาชูอีกทีขอดูนะเอ้ยดีดีไอ้จัด โอ้โหนี่นี่ขอนะ เน้นๆนะครับ โอ้โหนี่ครับ กบตะจิ๊บกบตกปลานะครับ เดี๋ยวถ่ายเป็นภาพนิ่งนะฮะ.